เซอร์ไพรส์นัตตี้นะครับ มา เริ่มเข้าเรื่องได้5 4 3 2 ว้าว
เธอมีมนต์ใดถึง มาใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ
ของพี
ให้กับพระเอกพระนางคู่ขวัญของเรานะครับ
่ ยืนงงทันที
นีโน่สุธิรักษ์
ดังถูกผีเข้าสิง
น้องปุ้ย ปิยนุช
ก็เพียงแค่เธอหัน มาเพียงตาสบตารู้ไหม
เข้าสู่เหตุการณ์ปกตินะครับพระคุณท่าน
หัวใจก็คลายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น
เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เธอ ใจลอยคอยเธอ ทั้งเช้าเย็นเสีย อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจ มันเฝ้าแต่รอ
เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอจะรู้ตัวไหม ละนอ
ก็ไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา
มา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 
ให้หลงรักทั้งงมงาย
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพราย
ปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน ไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ฉันจะออมถวายชีวีนี้เป็นทาสมนต์ คนดี
เสีย คนเยอะแยะ
คนเยอะสิอายอะไรนะชอบเลยคนเยอะๆเนี่ย
เสีย
มามะ
หวานกับเพนแขทุกวันเลยนะคะ
เอ้า ก็รักเมียรักเมียแล้วเมียก็น่ารักแบบนี้ก็ไม่รักได้ไงเอา
เสียบอกว่ารักฉันเสียห้ามเจ้าชู้รู้ไหมคะ
ไม่เจ้าชู้รักใจ เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอจะรู้ต ตัวไหม ละหนอ
ก่อไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า
ทำไมคะ
ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพราย
ปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน ไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ฉันยอมถวาย
ชีวิ
ชีวิตนี้เป็น
ตเป็น
ทาสมนต์
ทาสมนต์ คนดี
ดี
หลบเสีย
จ๋า
แหม เสียกับคุณนายค่ะ เอายัง
โอ้โห
ยัง เสียค่ะ
นี่มาแหกปากทำไมเนี่ยครับพวกมึง
อ้าวคุณนายโจจีกันเนี่ยไม่เกรงใจคนอื่น คนอื่นเนี่ยเขาก็อยากนะเจ้าค่ะ
อยากมีผัวเหรอ
อ้าวมึงไม่อยากมีเหรอ